สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนู Brownie Cracker Almond ครับเป็นเมนูที่เพื่อนๆเรียกร้องกันมามากมายเลยนะครับวันนี้ Daddy ก็เลยจัดให้เลยครับตัว brownie cracker เนี่ยมีความกรอบนะครับเก็บไว้ทานได้นานๆแล้วก็อร่อยทานเพลินมากๆเลยนะครับมีความหอมของแครกเกอร์แล้วก็มีความเข้มข้นของ chocolate ด้วยนะครับรับรองว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งที่เพื่อนๆเนี่ยวางไม่ลงเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นช็อกโกแลตคอมพาวด์ของทิวลิปเราใช้ประมาณ120 กรัมครับต่อไปเป็นเนยสดชนิดจืด50 กรัมไข่ไก่เบอร์2 1 ฟองน้ำตาลทราย60 กรัมแป้งสาลีอเนกประสงค์70 กรัมผงโกโก้ทิวลิป10 กรัมแอลมอนด์เต็มเม็ดเราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับตกแต่งหน้านะครับแล้วก็แครกเกอร์ริชครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราจะมาตุ๋น chocolate กันก่อนนะครับเรานำหม้อใบหนึ่งตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็นำหม้อ chocolate วางไว้ด้านบนนะครับจากนั้นเราก็ใส่ช็อกโกแลตคอมพาวด์ผงโกโก้แล้วก็เนยสดชนิดจืดครับเสร็จแล้วเราก็คนไปเรื่อยๆจน chocolate เนี่ยละลายเข้ากันเลยนะครับพอส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วเราก็จะพักทิ้งไว้ก่อนครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำไข่ไก่ผสมกับน้ำตาลทรายนะครับจากนั้นเราก็คนให้ขึ้นฟูเป็นสีเหลืองนวลเลยครับถ้าเราใช้น้ำตาลทรายละเอียดเนี่ยมันก็จะละลายได้ง่ายแล้วก็ขึ้นฟูได้ง่ายแบบนี้เลยครับ พอไข่กับน้ำตาลทรายขึ้นฟูเป็นสีเหลืองนวลแบบนี้แล้วนะครับเราก็นำ chocolate ที่เราละลายไว้เมื่อสักครู่นี้มาผสมลงไปเลยครับ เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปครับ จากนั้นเราก็คนแป้งสาลีกับ chocolate ให้ละลายเข้ากันจนไม่มีเม็ดแป้งเลยครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็จะได้เนื้อบราวนี่เนียนๆแบบนี้เลยครับเสร็จแล้ว daddy จะนำไปแช่ตู้เย็นประมาณ 10-15 นาทีเพื่อให้เนื้อบราวนี่เนี่ยมันเซ็ตตัวครับระหว่างรอเราก็จะนำแครกเกอร์มาเรียงไว้บนถาดอบได้เลยนะครับเราก็จะเรียงชิดกันแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าตัวแครกเกอร์เนี่ยมันก็จะไม่ขยายเพิ่มขึ้นแล้วนะครับความอร่อยของเมนูนี้ตัวแครกเกอร์ก็มีส่วนสำคัญนะครับเพื่อนๆก็เลือกแครกเกอร์ที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะครับหลังจากที่เรานำบราวนี่ไปแช่ตู้เย็นประมาณ 10-15 นาทีนะครับตัวบราวนี่ก็จะมีความหนืดประมาณนี้เลยนะครับข้อดีของการนำไปแช่ตู้เย็นก็จะทำให้เราบีบได้ง่ายตัวบราวนี่ก็จะไม่ไหลเยิ้มด้วยนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็นำมาใส่ถุงบีบนะครับแล้วก็ตัดปลายให้มีความใหญ่พอประมาณนะครับเสร็จแล้วเราก็นำมาบีบวนบนแครกเกอร์เป็นรูปก้นหอยแบบนี้เลยครับ daddy จะวนประมาณ1รอบนะครับแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบเลยครับ นี่นะครับ เวลาเรานำไปแช่เย็นเนี่ยตัวบราวนี่ก็จะมีความหนืดนะครับ จะทำให้เราบีบง่ายครับ แล้วตัวบราวนี่เนี่ยก็จะไม่ไหลเยิ้มล้นออกมานอกแครกเกอร์ด้วยนะครับ เราก็บีบวนเป็นก้นหอยแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบเลยนะครับ พอเราบีบบราวนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะตกแต่งหน้าด้วยแอลมอนด์เต็มเม็ดครับ ตัวแอลมอนด์เนี่ย daddy จะอบด้วยอุณหภูมิ 150 องศา เปิดไฟบนล่าง เปิดพัดลม ใช้เวลาอบประมาณ 10-15 นาทีครับ เราก็จะได้แอลมอนด์สีเข้มๆแบบนี้นะครับ ตัวแอลมอนด์สีเข้มเนี่ยมันจะทำให้แอลมอนด์เนี่ยหอมอร่อยมากขึ้นด้วยนะครับ พอเราตกแต่งหน้าด้วยแอลมอนด์เสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมเข้าเตาอบได้เลยครับ daddy จะอบด้วยอุณหภูมิ 150 องศา เปิดไฟบนล่างไม่ต้องเปิดพัดลม ใช้เวลาอบประมาณ 15 นาทีครับ ก่อนที่เราจะอบขนมเราจะต้องวอร์มเตาไว้ก่อนอย่างน้อยประมาณ 10 นาทีนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำเข้าเตาอบได้เลยครับ daddy จะอบถาดตรงกลางนะครับ จะได้โดนไฟบนกับไฟล่างเท่าๆกันครับ พอเราอบครบ 15 นาที ตัวบราวนี่แครกเกอร์ของเราก็สุกเรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็นำออกจากถาดพักทิ้งไว้ให้เย็น พอเย็นสนิทแล้วตัวบราวนี่แครกเกอร์ก็จะกรอบทั่วทั้งชิ้นเลยครับ เราก็สามารถเก็บใส่ขวดโหลปิดฝาเก็บไว้ทานได้นานๆเลยครับ ตัวบราวนี่แครกเกอร์เนี่ยมีความกรอบ แล้วก็มีความหอมของแครกเกอร์นะครับ แล้วก็มีความเข้มข้นของ chocolate เพิ่มด้วยความมันของแอลมอนด์เข้าไปอีกนะครับ รับรองว่าอร่อยทานเพลินแบบวางไม่ลงแน่นอนครับ สูตรนี้ทำง่ายมากๆ ใครทำขายรับรองว่ากำไรดีแน่นอนครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ